เหล็กเป็นสนิมเสาระเบิดซ่อมเสริมโครงสร้างด้วย ซี เอฟ อาร์ พี และนี่คือเสาที่มีรอยร้าวจากรอยร้าวเส้นเล็กๆครับร้าวเพิ่มขึ้นแล้วก็แรงสั่นสะเทือนต่างๆทำให้เกิดรอยร้าวมากขึ้นนั้นเราทำการสกัดครับสกัดคอนกรีตที่เสียหายออกไปจนถึงส่วนที่แข็งแรงจากนั้นก็ทำการทาด้วยน้ำยาแปรงสนิม เค บี สามหนึ่งศูนย์ จะทำหน้าที่แปรงสนิมให้เปลี่ยนเป็นสารสีดำรอแห้งแล้วก็มีการผสมในส่วนของอีพ็อกซี่ประสานหรือเสริมเหล็กเข้าไปก่อนตามที่ต้องการจากนั้นก็ทาด้วย เค บี สามสอง อีพ็อกซี่ประสานทาแล้วฉาบซ่อมด้วย เค บี สิบสอง ปูนซ่อมโครงสร้างที่มีส่วนผสมของเส้นใยไฟเบอร์จากนั้นครับเป็นการเสริมกำลังด้วย ซี เอฟ อาร์ พี หรือ SikaWrap เป็นวัสดุที่ใช้ในการเสริมกำลังโครงสร้างให้มีความแข็งแรงมากขึ้นจากนั้นก็โรยทรายแล้วก็ฉาบแต่งผิวให้ได้ตามต้องการนี่คือชุดซ่อมโครงสร้างเสริมกำลังโครงสร้างครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ